คิดยังไงตำรวจจับผับที่ พกปืน พกข้าวหลามเข้าไปในผับใช่ไหมครับคืออย่างนี้ครับ ตำรวจที่เข้าไปในผับเนี่ย เอาต้องแยกก่อนนะครับ คือน้องที่เข้าไปในผับเนี่ยเป็นสายสืบเข้าไป ไอ้ผับเนี่ยมันก็กลัวเกิดเรื่องถ้าเกิดเหตุวิวาทกันมียิงกันอะไรกัน ตายผับแม่นโดนปิด ไอ้กาดเนี่ยมันก็ต้องป้องกันว่าห้ามพก อาวุธเข้าไปเด็ดขาดนะครับ ห้ามพกอาวุธเข้าไปเด็ดขาดนะครับ แต่ผับมีใบญาติหรือเปล่าผมไม่รู้นะ ผมไม่รู้นะครับ และไอ้ผับเนี้ย ถ้าผิดกฎหมาย ก็ต้องจับกุมดำเนินคดี นะครับต้องจับกุมดำเนินคดีเปิดเกินเวลาก็ต้องจับกุมดำเนินคดีนะครับ แต่ไอ้คนที่ไปรับจ้างเป็นกาดเนี่ยก็มีหน้าที่ว่าเฮ้ยห้ามคนพกอาวุธเข้ามาในนี้นะเดี๋ยวก่อเรื่องแล้ว เขาเดือดร้อน แต่ไอ้น้องเนี่ยมันก็ บอกว่าเข้าไป พกพาอาวุธปืนเข้าไปสืบจับ ผู้ต้องหายาเสพติด หรือไปสืบข่าวผมไม่ได้ดูข่าวรายละเอียดหรอกครับ แต่ว่า ผมว่ากาดเนี่ยกลางเกินไป กาดเนี่ยกลางเกินไป ที่จริงไปตรวจค้นเจอตำรวจเนี่ย มันก็ต้องบอกว่า เอ้ยน้อง ทำไมพกเข้ามา ไอ้ตำรวจบอกผมมีอำนาจพกครับก็มันเป็นกฎระเบียบของทางร้านเดี๋ยวน้องเมาเหล้าไปอะไรไปหรือว่าไป ยิงกันอะไรกันผมเดือดร้อนก็พูดคุยเขาพูดคุยไม่ได้ก็ ส่งพนักงานสอบสวน โอ้ยแต่นี่มึงกลางเกินครับ ดันไปจับเขาใส่กุญแจมือเนี่ย เอ้ยคนเป็นผู้บังคับบัญชานะท่านผู้กำกับโรงพักนี้นะ ผู้บังคับการนะท่านผู้บัญชาการนะกองปราบนะ ต้องจับกลุ่มนะกาดเนี่ยพกได้แค่สักกระเบือนะ พกข้าวหลามไม่ได้นะ คือ คุณจะ เป็นหาอะไรก็ช่างเถอะจะเป็นตำรวจเกษียณแล้วนะ ตำรวจเกษียณแล้วก็เหมือนผมเนี่ยเป็นชาวบ้านคนหนึ่งคุณจะพกข้าวหลามได้ก็ต้องมีใบพกแบบผมนี่ แล้วใบพกตอนนี้ท่านอนุทินชาญวีรกุลท่านสั่งห้ามทั่วประเทศแล้วมึงพกได้ยังไงถ้าพกได้มึงต้องมีชื่อไปบรรจุ หน่วยงานความมั่นคงเช่นกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายใน หรือหน่วยงานสรพหรือหน่วยงานกอง บัญชาการอาสารักษาดินแดน ไม่นั้นเนี่ยมึงไม่ได้มึงพกไม่ได้ตำรวจก็ต้องจับกันเจ้าของจะเป็นใครก็ช่าง นะครับ มันต้องเอาอย่างนั้นเอ้าเนี่ยเทคที่เนี่ยผับที่เนี่ยผับบ้านโป่งเนี่ยผมเป็นผู้กำกับบ้านโป่งเจ๊งหมดทุกแห่ง เจ๊งหมดทุกแห่ง นะครับ ใครจะเป็นกาด เขาจะมาให้ผมครับ ผับละ 50,000 น่ะ 50,000ให้ผม 50,000 เฮ้ยไม่ต้องให้ผมมีเงินเดือน นะครับ กาดเนี่ยเขาประทานโทษนะ ตอนนั้นเนี่ยเขาเอาทหารมาครับ คือผมบอกห้ามตำรวจไปรับจ้างเฝ้าผับเฝ้าเทคนะ ครับ เขาก็เลยไปเอาทหารมาเต็มเลย ผมก็ค้นจับหมดครับ นะครับมาก็พกได้สักกระเบือ นะครับแต่งตัว แต่ถ้าจะขอความร่วมมือผมไม่ต้องเอาใครเขาก็กลัวมีเรื่องครับแม่งชอบมีเรื่องยิงกันเรื่อยไง นะฮะ ผมเอาพลตำรวจคนสมัยก่อนมีพลตำรวจนะเอ้ยเอาพลตำรวจไปคุม แต่ถ้าผับนี้เทคนี้คนอายุต่ำกว่า20เข้า ผมถือว่าคุณละเว้นการปฏิบัติหน้าที่ผมเอาคุณออกเลยนะเราก็แค่ขู่ไป เด็กวัยรุ่นมันไม่ไปเที่ยวก็เจ๊งครับ เจ๊งนะฮะ อย่าไปให้ อำนาจใครนะครับ อย่าไปให้อำนาจใคร ไอ้ กาดมันก็กลางเกิน นะครับ กลาดมันก็กลางเกิน และมีแรงงานต่างด้าว แรงงานต่างด้าว แต่งตัวเลียนแบบเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองเจ้าที่ตำรวจ ไปทำตัว แล้วบอกเป็น จิตอาสา เฮ้ยผมว่า มึงทำอย่างเงี้ยไม่ถูกหรอกนะ ไอ้ห่ามึงจะมาเลียนแบบตำรวจเลียนแบบเจ้าที่ฝ่ายปกครอง มึงทำไมไม่ใส่เสื้อแบบวินมอเตอร์ไซค์บ้างเล่า นะมึงก็เป็นจิตอาสา นะแล้วมึงก็เขียนเลยจิตอาสาชนเผ่า ไอ้เหี้ยนี่เห็นกวนตีนทำเป็นแอควางมาดเป็นตำรวจ เจ้าที่ฝ่ายปกครองผมว่าเถียรจิตมึงไม่ดีแล้วนะ ไอ้แรงงานต่างด้าวอย่างเงี้ยเจ้าหน้าที่ตรวจคนเข้าเมืองหรือเจ้าหน้าที่โรงพัก ช่วยไปดูด้วย ก็แนะนำเขา นะครับ แนะนำเขา มึงจะใส่เสื้อสีกูไม่เห็นไอ้บินบรรลือฤทธิ์ไอ้เอกพันธ์บรรลือฤทธิ์มันใส่เสื้อแอคชั่นแบบมึงมั่งเลยแล้ว ไอ้ห่า อย่าไปทำอย่างนั้นคนมัน เข้าใจผิดว่าเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจทหาร และเข้าใจผิดเดือดร้อนมาที่ตำรวจด้วยเขาคิดว่าเฮ้ยไอ้นี่ลูกน้องตำรวจเปล่าวะ เสือกมาแต่งตัวแบบนี้ไอ้ แม่มึงไปแต่งแบบอื่นดิ มึงใส่เสื้อสีส้มก็ได้ นะครับเขาจะได้รู้ว่าไม่ใช่ไอ้เหี้ยพวกนี้เหมือนพวกขายบัตรนะ ไอ้พวกวางมาดมาสมาคมผู้สื่อข่าวมาขอขายบัตรขอความร่วมมือนะครับมันไม่ไปไถเขาตรงๆนะเดี๋ยวมันก็นั่นนะเถียรจิตผมมองว่าเถียรจิตไม่ดีแหละ นะครับ อย่าตำรวจ สน.อะไรบางบอนไม่รู้จับแม่นให้หมด มึงเข้ามาทำงานมึงพักที่ไหนตม.ไปตรวจสอบที่แจ้งที่อยู่ตรงไหมเอาแม่นออกนอกประเทศไปเถอะ ไอ้ห่าพวกนี้ไม่กี่ตัวเนี่ยพาคนดีๆเขาเดือดร้อน นะครับ ไม่เข้าท่า ไม่รู้ กาด ที่ กาดทำแรงไปนะ จับตำรวจใส่กุญแจมือไปส่งเนี่ย ไอ้ห่า ทำแรงไป นะครับแม้แต่ว่ามึงจะเคยเป็นตำรวจเก่าเนี่ยมันหมดสภาพแล้วมึงก็เกษียณมาแบบกูนี่แหละ น้องเขายัง มีอำนาจหน้าที่ นะครับ ก็ไม่เป็นไรครับมาเนี่ยไปทำอย่างนั้นนะมันไม่สมควรนะครับ ไอ้ต่อไปนะไอ้ตำรวจ3 คนเนี่ยมึงดักจับไอ้ร้อยเอกที่เกษียณไปเนี่ยแม่นออกบ้านกับค้นรถมันออกบ้านกับค้นรถมัน แล้วไม่ต้องไปใส่ใจไม่ให้เกียรติกันก็ไม่ต้องให้เกียรติแล้วครับ กลางชิบหาย ไม่เข้าท่าผมไม่รู้เป็นใครแล้วครับ แต่ว่ามันต้องให้เกียรติกันคุยกัน นะเขายังเป็นตำรวจอยู่ไม่ใช่มันไอ้ตำรวจนี่มันไปเมามีเรื่องอย่างนั้นก็ว่าไปอย่างนึง ไอ้ห่า ไม่เข้าท่านะครับ
ใส่เสื้อกั๊กเข้าไปอ่ะตัวพองเลย
เหมือนคางคกขึ้นวอเนี่ย นะครับ
ตัวเหมือนตำรวจ